สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเอาละค่ะ เราจะแบ่งพลังงานเป็น2ฝั่งเหมือนเดิมนะ ฝั่งนี้เป็นคุณนะคะ ฝั่งนี้เป็นคนของคุณ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานชาวธาตุไฟตอนนี้นิดนึงค่ะนะคะ ไพ่ขึ้นนะคะ Wheel of Fortune คนของคุณนะคะ พลังงานตัวคุณและพลังงานตัวคนของคุณนะ วันนี้อัปเดตสถานการณ์ คุณมองอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะขณะนี้ The Moon นะคะ คุณมองเขาอย่างไรและมองความสัมพันธ์นี้อย่างไร 9ถ้วยนะ Three of Swords เขามองคุณอย่างไรและ คิด มองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้และคิดอย่างไร ความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ The World ความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณและต่อความสัมพันธ์นี้ The World Judgment 3ถ้วย สิ่งที่ challenge ท้าทาย ในความสัมพันธ์นี้ 1ถ้วย ถ้าคุณบอกเขาได้คุณอยากบอกอะไรนะคะ ชาวธาตุไฟ Hangman เขาอยากบอกอะไรคุณถ้าบอกได้ King of Cup แนวโน้มความสัมพันธ์ ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น 4ถ้วย Queen of Swords Queen of Wands พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้ Wheel of Fortune นะ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะกำลังเริ่มต้นขึ้น พลังงานของคุณนะคะกำลังจะขับเคลื่อนตัวของคุณเองไปข้างหน้านะ แต่ถ้าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือคุณรอดูสถานการณ์ยาวๆในอนาคตนะคะ โดยที่คุณอาจจะยังไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานฝั่งคนของคุณ The Magician นะ จริงๆพลังงานมันเหมือนคนที่กำลังคิดและวางแผนนะคะอยากจะพูดคุยหรืออยากจะติดต่อสื่อสาร หรือเขากำลังจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าในความสัมพันธ์เนี่ยเขาอยากพูดคุยหรืออยากติดต่อสื่อสารกับคุณทางโซเชียลออนไลน์นะคะอาจจะโทรหาคุณถ้ามีเบอร์โทรหรือสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะเขากำลังคิดวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะเจอคุณก็ได้ อยากจะโทรหาคุณหรืออยากจะให้โอกาสได้ย้อนกลับมาเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าตัวคุณนะมองเขาอย่างไรในความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเป็นความที่ยังไม่น่าไว้ใจนะคะ มีความหวาดระแวง แล้วก็ รู้สึกเหมือนเขามีความไม่ชัดเจนนะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง และคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันนำมาซึ่ง ความไม่สบายใจแล้วก็ทำให้คุณเสียใจ อาจจะเป็นการกระทำของเขา ที่ยังเปิด option เปิด choice เปิดตัวเลือกหรือเปิดทางเลือก แล้วก็การกระทำของเขาที่ทำให้คุณเสียใจ นะคะมันเป็นไพ่สามดาบนะสิ่งที่คุณมอง หรือว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่า เราอะไม่เป็นที่ต้องการของความสัมพันธ์เขาถึงเขาก็เลยไม่ให้ความจริงจังไม่ให้ความชัดเจนนะคะเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสถานการณ์นะมันไม่เป็นไปอย่างใจมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้เนี่ยคุณกำลังมองสิ่งนี้อยู่นะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณแล้วก็มองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะจริงๆเขามองว่าคุณนะเป็นคนที่มาทำให้เขาอะรู้สึก นะคะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอะนะเป็นคนพิเศษมาก นะคะเป็นคนที่มีpower ในตัวเองเป็นคนที่ดูมีอีโก้ขึ้นเป็นคนที่ดูเหมือนต้องการของท้องตลาดเพราะตัวคุณมาให้ความสำคัญของเขามันก็เลยทำให้เขา ทำไมคะมีอีโก้ความหลงตัวเองอยากจะควบคุม control ในความสัมพันธ์หรือคุณเคยมามอบความรักการดูแลเอาใจใส่หรือความสนใจไปที่เขาอะทำให้เขารู้สึก มีคนมาเอาใจอะนะคะทำให้เขารู้สึกมีความ proud ตรงนั้น แต่ตอนนี้สิ่งนี้คุณไม่ได้ทำแล้วเขากำลังนั่งรอคอยหรือกำลังนั่งมองในความสัมพันธ์นี้ว่าทำไมคุณไม่ติดต่อสื่อสารหาเขาคุณไม่ได้สนใจเขา คุณเอาพลังงานของตัวคุณเองนะดึงกลับไปนะคะ คุณไม่เอา ความสนใจหรือความ ที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนพิเศษหรือเขาเป็นคนสำคัญปกติเขาเป็นคนธรรมดานะคะไม่ได้สำคัญอะไรในผู้คนหรือรูปร่างหน้าตาหรืออะไรของเขาน่ะแต่พอคุณไปสนใจเขานะคะซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ทำไมคะสวยหล่อดูดีหน้าตาโดดเด่นโปรไฟล์ดีพอคุณไปสนใจเขาคุณก็เลยไปทำให้เขารู้สึกพิเศษ แต่ความพิเศษเนี่ยหายไปเมื่อคุณ อาจจะบล็อกอาจจะปิดกั้นอาจจะไม่ได้พูดคุยหรืออาจจะไม่ได้โทรหาหรือเจอก็ ทำเป็นว่าเขาอะไม่ได้พิเศษและไม่ได้สนใจแล้วนะคะเขากำลังรู้สึกสิ่งนี้นะคุณไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วว่าเขาเป็นคนพิเศษ คุณถ้าคุณได้เจอเขาหรือร่วมงานหรืออะไรหรือใดๆก็ตามแต่คุณก็มองแค่ว่าเขาเป็นเพื่อนหรือเป็นคนร่วมงาน หรือเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกน้อง หรือเป็นคู่ค้าอะไรแค่นั้น นะคะคุณทำสิ่งนั้นเขากำลังมองเห็นนะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาแล้วก็ความรู้สึกของคุณในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่มันบอกว่ามันเป็นความอึดอัด นะคะ ความสัมพันธ์ที่ขยับไม่ได้ คุณกำลังมองว่าเขาอะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าถามว่าไม่ยอมลงทุนในความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมใช่ ความสัมพันธ์ที่มันมีความหวาดระแวง คุณกำลังรู้สึกว่าเหมือนเขามี option มีตัวเลือกและมีทางเลือกทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่านะเพราะจะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบ นะหรือเขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างพฤติกรรมของเขาทำให้ คุณไม่ไว้วางใจ นะไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ความสัมพันธ์อาจจะมีเขาคุยกับคนอื่นไหมเขาคุยกับเพื่อนของคุณไหมเขาคุยกับเพื่อนของเขาเองเปล่าหรืออะไรแบบนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกอึดอัด มันไม่สามารถขยับความสัมพันธ์ไปได้เลย มันเหมือนเป็นการรอคอยที่ มีแต่ความเสียใจมีแต่ความหวาดระแวงมีแต่ความเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์นี้นะคะหรือใครบางคนคุณอาจจะรับรู้สถานการณ์ว่าเขาคุยกับคนอื่น นะคุณจับได้นะคะคุณก็เลยรู้สึกเสียใจตอนนี้นะคุณปิดประตูในความรู้สึกของคุณคุณปิดประตูคุณไม่ต้อนรับพลังงานของเขาคุณไม่อยากเอาพลังงานของความใส่ใจหรือความสนใจของคุณเนี่ยนะคะส่งไปที่เขาคุณไม่สนใจแล้วนะคุณออกหรือหลีกหนีจากความเจ็บปวดเสียใจไม่ไว้วางใจเหมือนเราปิดประตูบ้านไม่ต้อนรับเขาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คือเรา สงวนทรัพยากรไว้ที่ตัวตนของเราเอง ตอนนี้คุณต้องการเปลี่ยนพลังงานหรือเปลี่ยนความรู้สึกหรือเปลี่ยนชีวิตของคุณเพื่อให้ชีวิตของคุณได้ไปข้างหน้าได้เจอโอกาสใหม่ได้เจอสิ่งใหม่นะคะแต่คุณจะไม่ได้บอกใครหรอกมันเหมือนว่าคุณกำลังปิดเพื่อซ่อมแซมตัวตนของคุณเองแล้วก็เปลี่ยนมุมมองความคิดเพื่อ คุณเป็นคนรักคนยากนะเวลาที่เจ็บปวดเสียใจแล้วนะคะ คุณก็ต้องถึงเวลาที่เราจะต้อง เปลี่ยนมุมมองความรักความสัมพันธ์คุณอยากจะก้าวออกไปจากสถานการณ์นี้เร็วๆนะคะชาวธาตุไฟไพ่มันสื่อไปทำนองนั้นทีนี้มาดูพลังงานของเขานะในความรักความสัมพันธ์นี้นะ จริงๆอ่ะไพ่มันคงบอก concept ว่าจริงๆนะความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยที่ชาวธาตุไฟอ่ะมาทำให้เขารู้สึกเป็นคนพิเศษเป็นคนที่ proud นะแต่สถานการณ์นั้นมันน่าจะจบแล้วมันเป็นเรื่องราว เก่าๆจากการกระทำของคุณจากการกระทำของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาคิดว่าสิ่งนี้มันจบไปแล้วหมายถึงว่าเขาไม่ได้เป็นคนพิเศษของคุณแล้วคุณไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้เขาแล้วเขาไม่ได้รู้สึกโชคดีที่สุดในโลกแล้วนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เขากำลังรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนสำคัญของคุณแล้วนะคะถ้าสมมติว่ามาเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขารู้สึกว่ามันเป็นเพราะการกระทำของเขาเองในตอนนั้นที่เขาคิดช้า action ช้า ทำอะไรช้าในความสัมพันธ์แต่ถ้าถามว่าเขาอะยังอยากเจอคุณแบบร่วมงานเจอแบบมิตรภาพคือเขาอยากได้ความพิเศษสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่คุณทำเคยทำให้เขาอะมีความสุข นะเป็นคนพิเศษอะนะคะ นึกถึงความสุขเขาคิดถึงความสุขครั้งเก่าที่คุณทำให้เขาดูเหมือนเป็นพระราชาเป็นเหมือนพระราชินีนะคะมีคนต้องเอาสิ่งของเอาความรู้สึกนะเห็นเขาสำคัญนะคะเหมือนว่าเขาเดินมาเนี่ยนะ เป็นศูนย์กลางของจักรวาลเลยคุณทำสิ่งนั้นให้เขานะคะเขารู้สึกปลื้มรู้สึกพราวเนี่ยแต่ตอนนี้สิ่งเนี้ยมันไม่ได้มี นะไม่ได้มีมันหายไปเขาก็รู้สึกเหมือนว่าความสุขเขาหายไปนะทีนี้มาดูว่าสิ่งที่ challenge ท้าทายนะหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ยังไม่แน่นอนในความรักความสัมพันธ์ที่คุณสองคนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันรอคอยที่จะ ให้เขามอบความรักให้คุณเขาก็รอคอยที่จะให้คุณอยากให้คุณกลับไปทำสิ่งนั้นให้เขาทำให้เขามีความสุขเมื่อเจอกันนะคะอะไรสิ่งนี้นะรู้สึกเหมือนเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกที่คุณทำสิ่งนั้นให้เขานะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นตอบแทนคุณมาไงคะมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นหนึ่งถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกที่เราอยากทำแล้วเราก็ไม่ได้อยากทำแล้วนะคะมันอาจเป็นแบบว่าความสัมพันธ์ที่ยังจับต้องไม่ได้มันยังไม่ได้ลง detail ในรายละเอียดมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกที่เราชอบหรือรักใครไพ่บอกว่าสิ่งที่ challenge ตอนนี้ก็คือเราจะเรียนรู้กับความสัมพันธ์ใหม่ นะไม่ต้องไปยึดติดกับมันเรียนรู้ในความสัมพันธ์คนที่เข้ามาที่เป็นมิตรภาพอะนะคะอย่าเพิ่งไปยึดหรือลงใจกับใครอะไรง่ายๆไพ่อาจจะบอกพวกคุณแบบนี้ก็ได้นะสิ่งที่คุณอยากบอกนะ Hanged Man นะ ในสถานการณ์ Hanged Man เนี่ยคือคนที่คุณอะนะจะอยู่ตรงนี้แหละในพื้นที่ของคุณคุณจะเปลี่ยนมุมมองใหม่คุณจะตื่นรู้คุณอยากจะไปจากสถานการณ์ตรงนั้นคือหมายถึงว่าในความสัมพันธ์นี้คุณจะรออยู่ตรงนี้แหละถ้าเขาสนใจคุณนะเขาต้องปรับเปลี่ยนตัวของเขาเองหรือการกระทำนะซึ่งนำมาซึ่งไม่ให้คุณเสียใจทำให้คุณไว้วางใจและลงทุนในความรักความสัมพันธ์นะคะเขาจะต้องเป็นคนทำสิ่งนั้นเพราะคุณคิดว่าคุณอะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคุณจะเปลี่ยนตัวเองก็หละคุณจะไม่เป็นสิ่งนั้นที่ทำให้เขารู้สึกโชคดีที่สุดในโลกแต่คุณอยากจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกบ้างนะคะถ้าเขารักคุณนะสิ่งที่ challenge ก็คือเขาจะต้องทำสิ่งนั้นเพื่อทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณรู้สึกว่าโชคดีที่สุดในโลกไม่ทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงและเจ็บปวดเสียใจด้วยการคุยกับคนอื่นหลายคนแล้วก็ไม่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ เหมือนอยากมีคุณแต่ไม่ได้อยากมีคุณเข้าไปในความสัมพันธ์แบบคบแบบแต่งงานหรือแบบเปิดตัวคุณอาจจะมองสิ่งนั้นนะคะทีนี้ เขาอยากบอกคุณว่านะ King of Cup เมื่อก่อนนะเขารู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก แต่ตอนนี้เขากำลังรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ได้เป็นที่รักนะคะเขาอยากให้คุณมาทำสิ่งนั้นให้เขาเหมือนเดิมนะไพ่อาจจะบอกแบบนั้น แต่จริงๆถามว่าเขาชอบความรู้สึกนั้นไหมที่คุณให้แสดงออกความรักหรือการดูแลเอาใจใส่หรืออะไรหรือก็แล้วแต่หรือว่าสนใจคุณเนี่ยนะใช่เขาต้องการสิ่งนั้นเขานั่งอยู่ตรงนี้นะคะนั่งรอสถานการณ์ว่าจริงๆถามว่าเขาอยากให้คุณกลับมาทำสิ่งเดิมเหมือนเดิมไหมอยากนะคะแต่โดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรแต่บางคนนะสถานการณ์แนวโน้มความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นสี่ถ้วยมันไม่เป็นไปอย่างสิ่งที่คาดหวังนะเมื่อก่อนนะคุณอาจจะ ด้อยค่าหรือดูถูกตัวของคุณเองนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณกำลังรู้สึกว่า คุณน่ะนะคะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเรามีความรักความสัมพันธ์เราต้องการดูแล take care เอาใจใส่เราจนเราลดคุณค่าในตัวตนของตนเองนะคะความสัมพันธ์หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารบอกชาวธาตุไฟนะคะสี่ถ้วยเนี่ยนะคะคุณจะแสดงออกว่าฉันจะมั่นใจในตัวเองชาวธาตุไฟกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหนึ่งถ้วยสิ่งที่ challenge นั่นอาจจะหมายถึงว่าฉันกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ จะทำสิ่งใหม่อะทำสิ่งใหม่อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณจะเรียนรู้กับความรักครั้งใหม่นะคะและถ้าเกิดสิ่งใดที่ผ่านไปแล้วฉันก็จะตัดจบหรือไม่ยอมยึดกับใครสถานะอารมณ์ความรู้สึกฉันจะเปลี่ยนเพื่อรับพลังงานใหม่เรื่อยๆเรียนรู้กับคนใหม่คนใหม่หรือสิ่งใหม่สิ่งใหม่ในชีวิตของคุณนะคะจะไม่ยอมยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคุณจะทำไมคะจะมั่นใจในตัวเอง Queen of Wands คือคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะโฟกัสที่งานโฟกัสมั่นใจในตัวเองและคุณก็มั่นใจว่าตัวคุณเองมีดีพอมีเสน่ห์ถ้าคนใดที่ไม่ได้สนใจคุณหรือทำไมคะพิจารณาคุณยากเขาเรียกว่าอะไรถูกใจคุณยากหรือคุณดีที่สุดขนาดนี้แล้วเขายังไม่พอใจหรือปัดตกความรักความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะทำไมคะไม่สนใจคุณจะหันหลังคุณจะเย็นชาคุณจะมาโฟกัสที่ตัวเองคุณจะอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะชาวธาตุไฟพลังงานกำลังขึ้นมาบอกสิ่งนี้ตรงหรือเปล่านะคะชาวธาตุไฟช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะเอาละค่ะนะช่วงนี้เป็นสถานการณ์ของกำลังจะเปลี่ยนผ่านนะไม่ต้องไปคิดหาคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์ที่เจ็บปวดเสียใจนะคะปล่อยมันไปมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกที่เรากำลังหันหลังให้กับใครบางคนเรากำลังออกก้าวเดินไปข้างหน้าสิ่งที่ดีที่รอคอยกำลังรอคุณอยู่นะคะอย่าพยายามบล็อกหรือปิดกั้นหรือไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองมีดีมีคุณค่าพอที่จะเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะคะคนที่ดีที่นำความสุขความรักที่ดีหรือ action หรือการกระทำที่ชัดเจนเนี่ยจะ มอบความรักความสุขเข้ามาให้คุณแน่นอนหมอเชื่อเช่นนั้นนะคนที่รักเราเขาจะให้ความชัดเจนเขาจะโทรหาเขาจะเอาใจใส่เวลาของเขาเขาอยากมีเราในชีวิตนะคะมันจะเป็นสิ่งนั้นหมอเชื่อว่าอีกไม่นานคุณกำลังจะเจอสิ่งนั้นเพราะ Wheel of Fortune มันขึ้นในกงล้อแห่งโชคชะตาตัวตนของคุณแล้วแหละนะคะ ใครบางคนนะคะจะต้องเดินทางนะคะ เพื่อได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณ คิดว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ให้คุณลงมือทำได้เลยนะชาวธาตุไฟเอาราคาประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาสิ่งที่คุณควรแก้ไขในตัวตนชีวิตของคุณความรักความสัมพันธ์นะเราจะเจอคนแบบไหนปีไหนหรืออะไรนะคะหรือความรักความสัมพันธ์นี้เราจะกลับมาคบกันไหมหรืออะไรไหมนะคะให้หาคำตอบเป็นของคุณเองอันนี้อย่าลืมนะคะว่าเป็นการดูดวงแบบภาพรวมธาตุไฟเมษสิงห์และธนูนะคะถ้าคุณอยากได้คำตอบแบบของคุณเองพลังงานของคุณอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นตรงข้ามเราจะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้คุณนะคะจากนี้ไป6เดือนนะตอนนี้หมอแจนจัดโปรโมชั่น 2,000 แล้วเราได้คุย2ชั่วโมงครั้งละ1ชั่วโมงนะคะใครสนใจแอดไลน์ ID มานะคะพร้อม OPQ ให้เลยนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ